การเปลี่ยนดวงการเงินก็คือการเริ่มใช้กระเป๋าสตางค์ใบใหม่ในฤกษ์ที่เป็นมงคลค่ะ จะมีอยู่ 3 ฤกษ์นะคะฤกษ์วันเกิดฤกษ์มงคลและฤกษ์สะดวกนะคะ พินแนะนำเป็นฤกษ์วันเกิดค่ะ เพราะตัวเราสำคัญที่สุดนะคะ เปลี่ยนในวันเกิดของเราเลยนะคะ เกิดวันจันทร์เปลี่ยนวันจันทร์เกิดวันอังคารเปลี่ยนวันอังคารนะคะ แต่ถ้าใครที่มีฤกษ์งามยามดีนะคะ ใช้ฤกษ์งามยามดีก็ได้ อย่างเช่นช่วงนี้ก็ยังถือว่าเป็นช่วงแห่งการเริ่มต้นชีวิตใหม่นะคะ เพราะเป็นช่วงของเดือนมกราคม เป็นเดือนต้นปีนะคะ ก็ถือว่าเป็นฤกษ์งามยามดีค่ะฤกษ์ของการเริ่มต้นชีวิตใหม่นะคะ แต่อาจจะใช้เคล็ดของการเปลี่ยนในวันเกิดด้วยนะคะ เกิดวันจันทร์นะคะ หาช่วงเวลาของวันจันทร์และเดือนมกราอย่างนี้ก็จะได้ทั้ง2ฤกษ์ประกบกันเลยนะคะ ทั้งฤกษ์วันเกิดและฤกษ์มงคลนะคะ ด้วยการนำเงินใส่ในกระเป๋าสตางค์นะคะ 9:15 หรือตี 59 ก็ได้นะคะ เพราะช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลามหามงคลแห่งโชคลาภค่ะ พินแนะนำเป็นช่วงเช้านะคะ เพราะช่วงเช้าเป็นช่วงเวลาที่หลายคนนิยมทำบุญตักบาตร บางคนก็นั่งสมาธิในช่วงเช้า เป็นช่วงที่มีพลังแห่งความเป็นมงคลเยอะมากๆเลยนะคะ หลังจากนั้นครบ 3 วันนะคะ ค่อยตั้งจิตอธิษฐานบอกกล่าวของมงคลค่ะสรรพวิชาทั้งหลายเขาจะมีครูบาอาจารย์นะคะ บอกท่านค่ะว่าเราบูชา บอกท่านว่าเราอยากให้ท่านมาช่วยในเรื่องของอะไรนะคะ ให้เรามีโอกาสมีช่องทางในสิ่งที่เราต้องการเข้ามาได้เร็วเข้ามาได้มากขึ้นนะคะ ใครที่ได้รับกระเป๋าสตางค์ศาสตร์ตัวเลขไปแล้วนะคะ อย่าลืมใช้เคล็ดลับของการเปลี่ยนดวงการเงินที่พินจัดส่งไปให้พร้อมกับกระเป๋าสตางค์ทุกใบ รุ่นนี้ 859 บาทนะคะ ใช้ได้ทั้งผู้ชายและผู้หญิงนะคะ ใครสนใจนะคะ สั่งได้เลยนะคะ จะอยู่ในตะกร้าของคลิปก่อนหน้านี้ หรือไม่งั้นก็ในตะกร้าของคลิปถัดไปนะคะ เข้าไปเลือกดูได้เลยค่ะว่าเราเกิดวันอะไรใช้กระเป๋าสตางค์สีอะไรแล้วหนุนดวงการเงินโชคลาภและเสน่ห์เมตตาบ้างค่ะ